คนเป็นพ่อใครจะทนได้ สมรักเดือด เล่านาทีเห็นตงตงเบส เรียกได้ว่ากำลังถูกจับตามองถึงความรักที่สั่นคลอนค่ะ ระหว่างเบส รักวนีคำสิงห์และตงตงกฤษกรกนกธรหลังจากที่ถูกโยงรูปคู่หายหมด ฝ่ายหญิง unfollow ฝ่ายชายค่ะ โดยจากกรณีที่ทางเพจ Facebook เจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาทำเอาชาวเน็ตสงสัยอีกแล้วว่าทำไมรูปคู่หายหมดนะ ผู้หญิงก็ unfollow แฟนแล้วนะ หูยแค่งอนแน่ๆ ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นผุดชื่อย่อขึ้นมาจำนวนมากค่ะ อาทิคู่รักพ่อนักมวยแน่ๆ ก็พูดตรงๆ ฉันว่าฉันสอบผ่านรอบนี้ตรงๆ สมัยหนึ่งครั้งรักบอกตรงๆ บางก็บอกว่าดีแล้วที่เลิก ผู้ชายคือตอนรักเห่อสุดอะไรสุด ทำอะไรผู้หญิงก็น่ารักไปหมด พอหมดรักก็คือแสดงออกชัดเจนมาก ผู้หญิงยังดูเหมือนเดิม คิดว่าผู้หญิงควรได้เจอผู้ชายที่ดีกว่านี้ ซึ่งชาวเน็ตส่วนมากก็พุ่งเป้าไปที่คู่รักของเบสรักวนีและตงตงกฤษกรค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือประเด็นเลิกรากันอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดสาวเบสก็ได้ออกมาโพสต์ประกาศว่าโสดแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมา โดยเธอได้โพสต์คลิปลงใน IG Story ประกาศโสดเป็นเพลงว่า คนโสดยืนอยู่ตรงนี้ โสดมากเลย ทักมาจีบได้นะ ล่าสุดทางด้านคุณพ่อของฝ่ายหญิงอย่างสมรักคำสิงห์ก็ได้ออกมาโพสต์แฉฝ่ายชาย ว่ามีทั้งเรื่องผู้หญิงเรื่องความไม่แมน และเห็นคาตาว่าง้างมือจะตบลูกสาวค่ะ